ดอกอ่อนๆ แบบนี้
ถ่านใหญ่
สวยมาก
เก็บดอกข้างหลัง รอดมาได้ยังไง ยังมีอีกอยู่เหรอ
ลอยออกได้นี่
สวัสดีครับ พบกับผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ 26 ฝนไม่ตก เมื่อวานกับมื้อนี้ก็เลยไม่ได้ไปยกยอ
มาเก็บเห็ดพี่น้อง
อากาศดี พากันมาเข้าป่าเห็ด
สุ่มได้ บ่ได้รู้มันออกบ่ออก มาลองเบิ่ง
เห็นมัน
แต่มา
แล้งๆ
นี่
แดด
เขี่ย พี่ดอก หอดพี่ เห็ดถ่าน เห็ดถ่านใหญ่พี่น้อง เห็ดถ่านใหญ่หรือเห็ดถ่านเลือดนี่ดิ
กลาง
เห็ดดินออกได้หนิละ
ใช่
สุ่มมา เอาพี่ เอาพี่
สุ่ม ได้ข่าวเห็ดปวกออก
ลักๆ หามาเบิ่งเห็ดปวก
แต่ที่ออกเขาแหละ แต่ออกบ่หลาย ออกนิดๆ หน่อยๆ ป่าโคกก่องเด้อ บ่าวเคน สาวติ๊กมา
มาแล้วมาเห็นเห็ดถ่านแบบนี้ นี่
ดอกนี้ดีงามเลย
ถืกเพิ่นแล้วเพิ่นสิเป็นสีแดงจ้ะ ที่มาของเห็ดถ่านเลือดเนาะ
<laughs>
นี่เด็กดอกนี้ มีโคนพี่
เขียว
ติ๊กเขี่ยจะกระจายเบิด นี่ดิ
บ่เห็นแฮะ
กำลัง
สีเดียวกับใบไม้แบบนี้ นี่ต้องได้เขี่ยเอาได้ เห็ดถ่านได้
เห็นใกล้กันเด้อ มันจะออกเป็นหมู่ใหญ่ได้เห็ดถ่านนะคะ เห็ดถ่านใหญ่นะคะ ยังปวดแขนอยู่เลยด้วยนี่ กับการ
ปวดแขน
ยกสะดุ้งยกยอนี่ โอ้ย อีกดอกหนึ่ง
โอ้ ในโคน โคนต้นไม้
ลามมาเลย
เป็นโคน ระวังมดแดงเด้อ โดนกัดเด้อ ดอกสวยมากดอกนี้ ขาเป็นบ้างใหญ่
เดี๋ยวเขาอ้อมไปเขี่ยฟังพุ่น
นี่แหละดอกรุ่นนี้โอ้ยคักขนาด
ดิ
ดอก
มันยังน้อยยังอ่อนนี่ดิมันหักดอกใหญ่สิซื้อ
ดอกใหญ่
ทางนี้ดิเขี่ยเพิ่งก่อน
เอาไปเบิ่งเด้อ ถ้าเพิ่นได้ออกเป็นหมู่ หมู่ใหญ่
เดี๋ยวหาดูกันดู
แล้วก็สิออก ลามไปทั่ว ถ่านนี่ฮะบ่ว่าจะเป็นถ่านน้อยถ่านใหญ่เหมือนกันเบิด เจอไหมฝั่งนู้น
ยังบ่เห็น
เสียงหน่อย
ยังบ่เห็นยังบ่เห็น
บ่เห็นยังบ่เห็น พากันเลาะหาเรื่อยๆก่อนครับ เขี่ยพวกเจอเห็ดหยัง
เห็ดดินเห็ดดิน
เห็ดดิน เห็ดหยังคือเห็ดดินเห็ดน้ำหมาก เห็ดกอแดง
เริ่มเหลือง
เห็ดอะไรเห็ดหน้างัวเหรอ
โอ้แม่น เห็ดดินนี่แหละหมูเห็ดดินพวกเห็ด กอเห็ดอย่างแบบนี้แหละ ชุบ
เหลือง
นี่เห็ดผึ่งเตนดอกนึง
เห็ดเฟนเห็ดพึ่งกระสี
เฮ้แซ่บเด้ มันหย่ำคือจังกลืนไก่กึบกึบกึบ
นึบนึบนึบ
เออ ใบไม้เงงเงงน้ำบน สี่ดอก เหลือน้อยนึงโอเคเราจะรอดจากเงื้อมือฝนไหม
โอ้ยแบบอยากให้ตกตอนยกยอบ่เห็นตก ถ้าตกอ่ะปลาสิขึ้นอีกปลาสิขึ้นอีกบ่ตก
ที่แบบนี้แหละชิมาตกใส่กัน
ที่เข้าป่าเฮ็ดสิมาตกใส่กันที
ให้ผลขมบอกเคน มันทางยังน้อยนี่ดิดอกยังม่วงอยู่เลยนี่ดิ
โอ้ยมันหาก็เริ่ม
เห็ดผึ่งขมเห็ดลิ้นหมาเห็ดผึ่งป่านะเห็ดผึ่งขมป่าบ่แม่นเห็ดยูคาเด้อแต่เห็ดยูคามันจะออกใต้ต้นยูคาเนาะ
แม่นตั้งหาก
อันนี้มันจะออกตามป่าธรรมชาติแบบนี้เลย
ใช่ เพิ่นเรียกเห็ดขมป่า
หรือเห็ดผึ่งเห็ดขมลิ้นหมา
นี่หมา เห็ดขมป่า
เลาะเบิ่งน้ำบนนี่แหละเผื่อบ่ได้หยังก็ได้เห็ดขมลิ้นหมาก็เอาวะ
<laughs> หาสำรวจเบิ่ง เห็ดละโงกสติ๊ก บานหมดละ สองดอก
ดอกบานละ ละโงกน้อย
ปิ้งป่น
ตื่มกันไปเจอเห็ดหยังกะ ละโงกน้อยครับเพิ่นหั่นเพิ่นกระดอกน้อยๆละโงกอันนี้
บ่เห็นดอกอยู่ใต้ใบไม้
พ่นอีกที่บานเลย
บาน
เห็ดถ่านเลือดเห็ดถ่านเลือดนี่
ดอก น้อยๆ
เขี่ยหงายท้องเลย ส่วนมากเพิ่นสิออกที่เดิมจากสติ๊กมาเก็บ
ทุกปีเนาะ
แม่ตรงที่เคยเก็บนี่มาเบิ่ง
สังเกตนะมันสิออกที่เดิม
เด็กสี่ดอก
ปีเลย
ดิมันลาม ไปทางไหนแน่
เห็นไหม โอ้ เขี่ยเด้อ เห็ดถ่านเลือดนี่ อยู่ใต้ใบไม้
บ่เห็นมันเลย ดำเข้ากันแล้วเลย
ใช่ เขี่ยให้เพิ่นหงายท้อง
สายเราจะเห็น
ที่ดู นี่ไหนอีก อันนี้เห็ดระโงก ระโงกขาวนี่ บานล้มหมดแล้ว นี่
มันไหวไหม
ไหวอยู่ดอก แต่โดนกินขา นี่เด้เห็ดถ่าน
โอ้ย นี่ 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 ตะหน่อยนี่ อ่ะ นี่ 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 บ่าวเคนนี่สิเหยียบเลยนี่ สิเหยียบเลยนี่ บ่เห็นด้วยนี่
เห็นด้วยนี่ เห็นดิ
ไหน ฮันดิ เกือบไหมล่ะ มาแล้ว
ขาอ้วน
ๆ โอ้ย หนึ่งจิ้มแจ่ว เขี่ยไปนำ เสียงโคกเคียก ขออภัยด้วยพี่น้อง เสียงจากธรรมชาติ อึ๊บ ดิ
นี่ดอกสวย
มีคนหานำอยู่ด้วยนี่ ข้างล่าง เขี่ยโคกเคียกโคกเคียก
เห็นไหม เห็นไหม
แม่น
เขาเจ้าเดินคุบๆ มาแล้ว หาหยังเนาะ หาเห็ด เห็ดดิน
เอาละไม้สติ๊ก ก็ไม้กายสิทธิ์
ดินออก เขี่ย แต่ติ๊กเขี่ยก็เสียงดังโพด
เจอหมู่เพิ่นละ เขี่ยแล้ว โอ้ย ยังน้อยเนาะ ใต้ใบไม้ แซ่บ ดอกอ่อนๆ อยู่ๆ บ่เห็นเลย บ่เห็นดอกนี้ให้เลย
เออ โดนเห็นนั่นน่ะ
ปกติ ธรรมชาติ
โอ้ เสียงเขาทำไมกันเนี่ย
จ๊ะเอ๋
ว้าว เห็นเลย
สามดอกพอดี จุ่มอยู่ สวยๆ ถ่านเลือด
ว้าว ไปได้
ติดสายมาทางนี้ ดอกอ่อนๆแบบนี้ เขี่ยอีกก็
เห็ดถ่าน เห็ดถ่านน้อยได้แบบนี้
ถ่านน้อยอันนี้ อันนี้
เด้
บ้านพี่น้องเอิ้นคือกันอยู่บ่
มันมีเห็ดถ่านน้อยกับเห็ดถ่านใหญ่
กีบดอกบ่คือกัน กีบดอกน้อยอันนี้ เอิ้นถ่านน้อย โอ้ย
เมื่อกี้เห็ดถ่านน้อยนี่ เห็ดถ่านใหญ่นี่
สวยมาก
กีบดอกข้างหลัง นี่ เห็ดถ่านเหมือนกัน แต่ถ่านน้อยกับถ่านใหญ่ อีกเนาะ
โอ้ โอ้ย มีดอกน้อยไหม นี่ น้อยหรือใหญ่อันนี้ น้อย
เกิดนำกันเลย
สองดอก โอ้ย โรยดอก โรยนะ โรยนะ ถ่านใหญ่อันนี้
หาลงไปเรื่อยๆ
เห็ดก่อ ก่อน้อย
เห็ดดินออกรอบนี้ มีแค่ใบไม้มันก็อยู่
โอ้ย เกือบบ่เห็นเลยนะ นี่จ้ะ เพิ่นบาน มันออก ถ้ากล้องเฮาอันนั้นน่ะมันจะออกสีม่วงหน่อยๆนะ บ่เห็นเนาะ นี่
กล้องเฮาเป็นสีขาว เหลื่อมตา
เขียวๆ ที่บอกเห็นสามดอกเลย
เป็นจุ่มเลย
นี่เด้ เอาจั่วใส่เลย เห็ดดินออกตัวนี้
ดอกสวยๆทั้งนั้นนะ บ่ได้เฒ่าเลย
เห็ดกำลังออกดอก พอดีแซ่บ พี่น้องว่าเห็ดยางอันนี้ ปกติเขาเอิ้นนี่มันปู
เป็นความพี่น้องยางยศน้อยๆ อย่าง
นี่ดิ เห็ดยาง ตัวผู้หรือตัวเมียบ่นี่ มันจะมีอีกตัว ตัวผู้บ่ มันสีหึ่นๆ ที่เราเก็บอยู่กระบี่นะบ่เคน อันนี้น่าจะเป็นตัวเมีย เห็ดนี่ก็ชื่อเด้อ แต่ที่จริงแล้วตัวผู้ตัวเมียเนี่ยมันก็บ่มีความหมายดอก ชื่อเฉยๆ พี่น้องจ๋า แต่พี่น้องว่าอ่ะมีผู้หญิงผู้ชายมันติดเพราะเอ้า
ให้มันแตกต่างกัน เขาจะเรียกให้มันแตกต่างกันเฉยๆ เห็ดอีหยังสติ๊ก ดอกชมพูอ่อนๆ ม่วงๆ
หมวดพวกหน้าแหล่นี่แหละ
พอได้เก็บอยู่เด้อเห็ดดินเห็ดถ่าน
เก็บไปเก็บมากะ
หลายบักคัก
นี่ดิ สิเต็มเลยได้นี่ได้
จริงเนี่ย เดินไปเรื่อยๆ
แม่นบ่นี่ เห็นใบไม้เงงๆ
เดินไปเลย
ใช่ไหมเอ่ย
ตามสำรวจป่าเห็ดให้พี่น้อง โดยแล้ว
แข็งอยู่แต่ว่าขาเพิ่นทำนี่ดิ หอยทากกินเลย
โดยแล้ว
ตื่นกันไปนี่แหละถ่ายแหน่บ่ถ่ายแหน่นะบอกเคนเนาะ
ป่าโคกกล้องเด้อเห็ดดิน
มาเด้อมาเด้อเห็ดดินออกเด้อ
โอ้ตลาดนัดมื้อนี้จะเบิ่งดิ
ก็บอก
กองใส่ใบตองน้อยๆนี่50 บาท
หน่อยๆอีดีได้
เห็ดดินเห็ดถ่านประมาณนี้ สำรวจไปเรื่อยๆ ที่เดินขึ้นมาเมื่อกี้นี่เจอเลย
เจอละนี่ดิ นั่นแหละหมอนเห็ดดินหั่นแหละ พี่ กิ้งกือ มีดอกน้อยนะ
หลังมันเป็นสีเขียวอันนี้
เออเห็ดหยังพี่น้องหลังเป็นสีเขียวนี่ดิ
นี่
สองดอก
หลังเป็นสีเขียว
เอาได้อันนี้กะขาหางโดน กิ้งกือกินไปละพุ่นอีกดอกนึงบอกเคนสิทับละ
แบ่งกันกินแบ่งกันกิน หลังมันเป็นสีเขียว ที่ว่าเห็ดไข่กับมันแม่น
สองดอก
พรุ่งนี้โรยได้นี่
แม่น
มาเด้อมาเด้อวันที่26ได้27โรยได้
26หรอบอกมือนี่
26แล้ว
บอก
พรุ่งนี้27
ลืมวันที่ได้สติ๊กโอ้นี่ไงดอกนึง
28เขาก็รวมตัวกันเลย
ไปไหน ไปด้วย
<laughs> ไปเบิ่งข่าวเอา
ไปด้วย
ก็ได้ก็ได้ ที่งานเข้าเฮา
โอ้ยยังน้อยอยู่บอกเคนยังไง
ในโพนก็มีเราเห็นเนี่ยเราเห็น
นี่ดิก่อเล็กก่อน้อยนี่
โอ้ ดอกจมุจะมี
นี่แน่ตลาดเพิ่นขายดอกซ้ำนี่แหละนี่ นี่บอก ใบไม้เลย ใส่ในโพน
เห็นไหมเนี่ยเห็นขาวๆเป็นไม้บังอยู่
บ่เห็นจ้า คนนึงเห็นคนนึงบ่เห็นอ๋อนี่
ตรงมาเลย ตรงมาเลยตรงมาเลยใช่ไหมก่อน
บ่แม่น
เห็น
เห็ดญาติเยอะ
เยอะ
กินนี้เข้าไปพี่น้องจะมารวมตัวกัน
เราหาอ้อมๆมาทางที่ออกมาทางมุมกระจายมาฝั่งที่แบบ
เออออมเบิ่งหนาออกอยู่ได้ ออมรักกันเด้อเจอเลยเอิ้นเด้อ
มาเคลียร์นะปกติเคลียร์ถ้าเจอก็เรียกสาวติ๊กมาหามาเคลียร์ เฮ็ดหยังอะไร สาวติ๊กก็มาหาเลย
มาเจอจ้า
เจอ ไป
เจอสักดอกจ้า
ละ
เฮ้ยโอ้ยบ่แม่นเอ้ย
อะไร ตกอกตกใจเบิด
กิ่งไม้สีมันคือเห็ดขนาดเลย ถ้ามีกับมันหนาบ่เห็น
เห็ดปวกตาบก็บอกอย่างเนาะน้ำโพนนี่
ป้อนให้หน่อยเด้อคนเจอตาบเด้อ
กินป่นเห็ดปวกตาบแล้วนี่
เห็ดหนางัวเอาไปตื่มกันบ่ขึ้นมา ทางพื้นที่เพิ่นอาจจะบ่กินแต่บ้านสติ๊กค่ะมันเห็ดมันไม่ได้หลายขนาดนั้นส่วนมากอะเอาไปกินแหละเอาไปหนึ่งเนาะ ดูดิอันนี้เอิ้นเห็ดหนางัวนะปกติมันออกเป็นหมู่นะ แล้วหาหมู่มันเบิ่ง นี่ตื่มกัน
สิบเต็มตะกร้า เติมกันเอาให้มันเต็ม รอดมาได้ยังไง ยังมีอีกอยู่เหรอ
ลอยออกได้นี่ ที่จริงมันวายเว้ยล่ะ ออกหลังหมู่
เพราะว่าเราเห็นเริ่มบานหมดแล้วเนาะ
แม่น
กลับบ่เห็นแล้ว
ได้ดอกบานอยู่ได้เนาะ
ได้ดอกบานอยู่
ก่อนหน้ากะ
ถึงดอกโงกเหลือง
บานละ
บานเลย
เก็บตื่มกัน
สวยดี ยังสวยดีอยู่อุ้ย นอน
ดอกเดียวขอรอ
มันมีดอกบานไอ้ดอกตุ้มๆน้อยๆบ่มีดอกเนาะเพิ่นลอยออก
บ่มี หรือมีก็บ่เห็น
ตะกร้าไว้กัน หากันกลับมาถึงบ้านแล้วพี่น้อง มาเบิ่งเห็ดโปกตาบมันเคยออกแถวๆนี้
โคนต้นนะฮั่นคุณโคนต้นบวบ
ขึ้นหมด นี่ของเพชรเฮา ได้กินอีกเด้อมันยุบไปเท่านึง
งัวกิน
งัวกินฮะ
มันแตกกิ่งใหม่นี่ค่ะ
มันขึ้นมาอีกแล้วลบก็เก็บนี่ดิ อีกปีเนาะกินหมดปีอีดิ
โอ้ยฝุ่น
แต่ฝนหลายเพิ่นก็สิเป็น โรคเนาะใบแต่หมากบ่เป็นหยังหมากกินได้คือเก่า
ไป เพิ่นว่าเสียนดินบ่ยามนี่ค่ะแต่มันก็บ่เป็นหยัง
โอ้ยต้นนี้ติ๊กบ่หยังมาค้ำ
เพิ่งล้ม
คุณเนาะ ดกขนาด โอ้ ก็พากัน
แก้วมังกรออกมาก
แก้บางเขนปลูกไว้ตามภาษาเอาไม้มาปักแล้วก็ต้นเพิ่นมาปัก เถียงกันกับสาวติ๊กไม่เถียงกันคุยกันปรึกษากัน โอเคว่ามันจะต้องเป็นหมากสาวติ๊กว่ามันคือดอก
เอาพี่น้อง
สรุปมามันคืออะไร
สติ๊กว่ามันต้องเป็นดอกก่อนแล้วเขาเป็นหมากบ่เคนว่าบ่แม่นมันเป็นหมากเลยแม่นบอกแก้วมังกร
หมากกับดอกมันเป็นติดกันโอเคนะไม่รู้คือกันรอลุ้น
มันต้องออกดอกก่อนพอดอกมาเริ่มมันนั่นมันก็จะเป็นหมาก
<laughs> นี่ดิ
เอา
กำลังงามเลยนี่ชิโดชิเดเนี่ย แต่เขาเอ็ดแบบไหนไม่รู้อ่ะประเคนเห็นแบบนี้ประเคนเอ็ดแบบนี้แหละ ประเคนคิดว่ามันจะขึ้นมาเป็น แตกขึ้นข้างบนมันบ่ขึ้น
สีขาว แก้วมังกรสีขาวด้วยจ้ะนะคะเอามาจากอู่
นะ
ตาของฟิล์มเอามาจากสารคาม
ถุงฟิล์ม ตาฟิล์ม มันก็มีแก้วมังกรที่ว่ามันเป็นเนื้อสีแดงนำแต่บ่ได้เอามาเพิ่นว่ามันติดมือติดปาก
พันค่ะ แม่นสีม่วง พอเรากินแล้วมันปากมันแดง
เวลากิน ก็เลยบ่เอามา
เพิ่นก็เลย
เอาแต่สีขาวมา
เอาสีขาวบ่อพันแกของบ่มีสีแดงมีแต่สีขาวบ่เคน
เนาะมันแซ่บนำ
เบิ่งสวนโอ้กำลังแตกเลย
งามมันน่ะ
หญ้าก็ขึ้นเพราะหญ้า
โอเคตัดไปรอบนึงละ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเจ็บเหงาแขนเจ็บแขนยกกระดุ้ง
ให้หน้าตากะ ปวดแขน
ปวดแขน
นี่โอ้ยนี่ก็กินมัดปี
เพิ่นเอิ้นหอมบัว
กินมัดปีซื้อ
เลย เอิ้นหอมเลย
ประจำเนี่ยเราขยายเนี่ยเราก็เลี้ยงกินไปเรื่อยๆ
มักเมาเฮานี่ปีได้จังได้กินเริ่มท่วมหัวเลยเด้
บ่เข้าใจกับหมักเม่านี่มัน
มักเมาใหญ่
มีตัวอันนี้มาอยู่ตลอดตั้งแต่ซื้อมานี่
นี่ตัวอันนี้
เพี้ยบ่กินได้บ่
มันก็บ่ได้เป็นอย่างได้ล่ะมันก็บ่ได้ทำ
ตัวใหญ่เขาเอาไปทอดเอาไปคั่วบ่ นี่ เต็มเลยเพิ่นน่ะ
หญ้าคะน้าเริ่มยาวเลยบอกเลย เขาเริ่มแตกกอละ
เพิ่นบอกมาเอาไปให้งัวอีกบ่ แต่ละปีเพิ่นสิมาหาให้งัว
บวบ มาเบิ่งเห็ดปวกตาบนี่อยากรู้เห็ดปวกตาบออกมาเบิ่งโพนนี่ปีกายออกเพื่อนละ10 กว่าดอกอยู่ได้
ใช่ออกอยู่ข้างล่าง โอ้ห่านบอกเพียงกับพังมัดเลยลมมาฝน
ดินมันอ่อน
ม่วงที่ย้ายมา
ช่วงจักแมงอย่างกินยอดมา
เนี่ยเต่าทองบอกเคนเห็นฮะเต่าทองกัดใบนี่
เฮ้ยต่อทอง โอ้
มะพร้าวน้ำหอมพันเตี้ยปีนี้ติดคักแล้ว
งามคักกว่านี้ กล้วยหอมเนาะ
กล้วยหอมก็ขยับมาเรื่อยๆปาล์ม
กล้วยหอมทอง พันเตี้ย
เอ้ยมะพร้าว นี่
กล้วยหอม
ผลงานของเฮามาเบิ่ง
บักพร้าวน้ำหอมกล้วยหอมพะนะโอ้ย
<laughs> คุยเรื่องกล้วยและกล้วยหอมนี่
มะพร้าวน้ำหอมด้วยนี่สองต้นเกี่ยวปัดเลยนี่
กำลังแตก พัน เตี้ยๆเลยเอามาแต่ใต้
มาเบิ่งผลงานสติ๊กซี่หนึ่งเอสแจ่วส้มๆแต่บ่ได้กินอ้างพี่น้องดอกจ้ะนี่เด้พาไปเก็บ
ก็ เฮ็ดดินส่วนมากเนาะ
เป็นเห็ดดินเบิดเลย เห็ดละงูกดำดอกสองดอก
เห็ดดินมีทั้งสีเขียวสีแล
สีม่วงสีแดงสีส้มมีเบิด
สีม่วง โงกก็มีหลอยมานิดๆหน่อยๆเห็ดถ่าน
เห็ดผึ่งขมก็ได้ดอกนึงนี่ดิ
ตั้งใจไปหาเห็ดผึ้งขมก็ไปเบิ่งเห็ดปวกเห็นเพิ่นคุยกัน
ว่าเห็ดผึ่งขมกับเห็ดปวกออกว่าซันบัดไปเลยได้เห็ดดินมาแทน
หมานคือเก่า
มานคือเก่าเอาเดี๋ยวสติ๊กสวยจังหน่อยสิหนึ่งแต่น้ำเศร้ายังเศร้าอยู่จ้ะแต่แป๊บไปแป๊บเดียวได้นี่เนาะ
แม่น ไปแป๊บเดียว
กับย่านฝนนำพี่น้องเห็นบ่นี่
ยังบ่ 8 โมงอยู่
ยังบ่เห็นแสงเลยมือนี่
นี่
ตกแห้งๆในเมื่อยก็อย่าอดเอาสิไปยกยอคือเก่า
โอ้ของเก่า
แต่ว่าที่แน่ๆ
ยังบ่มีแดดตากอยู่ ถ้าพากันทาปลาเมื่อวานนี่
พี่น้อง แม่นพี่น้องว่าเมนูแดดเดียวเด้อแม่นจ้ะแต่ว่าหากปัญหามันอ่ะอย่าว่าแดดเดียวเลยพึ่งแดดก็จักได้บ่ได้นี่มันยังบ่มีแดดให้ตากเลยนี่ค่ะแต่ว่าบอกเพียงสติ๊กคุยกันแล้วสิเอาเขิงแล้วเอาปลาแผ่ใส่เขิงดังถ่าน
<laughs> แต่บ่มีแดด ลมฟันนะ
ลมควันเอา
ลมควันเอาย่างไฟปะ
แม่น
ไฟนอน
โดยเฉพาะปลารสหั่นแหละ
ใช่ของแซ่บไม่เสียดาย
แม่นจ้ะ
2 โลพวก
แม่นอ่ะใช่แล้วเฮากะเอ็ดเวียกต่อ
เอาครับ เอาคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจหน่อยเด้อครับ แล้วพบกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า